มาครับวันนี้เราไปนั่งจัด tier list Anime Vanguard ใน patch สี่จุดศูนย์ กันครับ อยากเติม game pass อยากได้ Robux Fz Shop มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival Anime Vanguard พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz Shop ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในหน้า tier list เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Anime Vanguard สี่จุดศูนย์ นะอ่าต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่า tier list เนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวและประสบการณ์การเล่นของผมโดยตรงเนาะก็คือผมเนี่ยเล่นแบบหลาย ๆ ตัวจริง ๆ ก็คือไปลองใช้แล้วก็สุ่มออกมาณปัจจุบันเนี่ยผมแทบจะมีทุกตัวในเกมและจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่มีแล้วก็ไม่ได้อยากออกความเห็นเยอะเพราะเรายังไม่ได้ลองเล่นจริงนะครับแล้ว tier list ของผมเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นตรงกับ Monarch นะคือการที่มันมี Monarch หรือ trait OP เนี่ยผมเรียกว่าเป็น trait OP แล้วกันก็คือเป็นเหมือนอ่า Monarch เนี่ยมันทำให้ตัวละครมันเก่งโดยไร้เหตุผล คือมันเก่งแหละ ก็คือถ้าทุกคนได้มันก็จะดีมาก แต่เราจะไม่ได้เห็นศักยภาพของตัวละครที่เขาออกแบบมาจริง ๆ คือบางตัวเนี่ยมันมี Monarch มันเก่งขึ้นจริง แต่หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็มี Monarch ก็เก่งกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ Monarch มันเป็นตัวเหมือนเป็นตัวการแบบโกงเกมที่ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นกับดวงที่คุณมีอะไรอย่างนั้น แต่วันนี้ผมจะมาพูดในแง่มุมของการที่เฮ้ยถ้าตัวละครตัวนี้ไม่มี Monarch ตัวไหนเก่งกว่าตัวไหน และตัวไหนสามารถใช้งานได้ง่ายกว่า เกณฑ์การให้คะแนนของผมเนี่ยหรือการให้ tier list ของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่า unit ตัวนั้นเนี่ยเวลาใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องพึ่งพาใครหรือเปล่า คือมันเก่งได้ด้วยตัวตัวเองหรือเปล่า วางปุ๊บเก่งเลย หรือเอ้ยตัวเป็นตัวต้นเกมตัวท้ายเกม หรือเป็นตัวที่สามารถที่จะมีความทรงพลังในตัวของมันเอง อะไรอย่างนี้นะครับ คือหนึ่งเนี่ยประเด็นหลักๆ เลยผมน่าจะมีประมาณ สาม ข้อมั้งที่เราจะจัด tier list วันนี้คือ มันต้องใช้งานง่ายครับ มันถึงจะเป็นตัว meta สำหรับผม คือตัวใช้งานง่ายเนี่ยแปลว่าเฮ้ยมันเข้าถึงบางตัวเนี่ยเอ้ยโอ้จะวางนู่นวางนี่จะต้องมีการเก็บ stack เก็บ damage หรือจะต้องอ่าน passive ให้เข้าใจแบบแบบเข้าใจยากๆอ่ะพอมันเข้าใจยากๆตัวมันเก่งจริง แต่เงื่อนไขในการเล่นอ่ะมันไม่ soft เอาซะเลย พอมันไม่ soft เนี่ยมันไม่นุ่มฟูเนี่ยสำหรับผมก็รู้สึกว่าอาจจะไปอยู่ในเกณฑ์เก่งนะ แต่อาจจะไม่ใช่ meta อะไรอย่างนั้นนะครับ หรือไอ้ข้อที่สองสำหรับผมเนี่ยเป็นตัวละครที่โอ้โหมันเก่งจริงจังอ่ะแล้วมันเป็นผู้นำของทุกคน ผู้นำคือมันไม่ต้องไปติดสอยห้อยตามใคร มันไม่ต้องแบบไปอยู่กับใครอยู่กับใคร มันเก่งได้ด้วยตัวมันเอง พอมันเก่งได้ด้วยตัวมันเองเนี่ยผมก็เลยจะให้มันเนี่ยอยู่ใน meta ได้นะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือเก่งโดยไม่มี trait คือตัวละครที่ผมจะมาจัดวันนี้อย่างที่บอกเลยไม่อ้างอิงกับ trait นะ คือ trait ลุง trait อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามัน pure ๆของมันเนี่ย คือมันเก่งด้วยตัวของมัน แล้วพอมี trait อีกอ่ะ มันเก่งกว่าทุกตัวอีกอะไรอย่างนั้น ผมก็เลยจะ จัดในเกณฑ์ สาม ข้อนี้นะครับ วันนี้อยู่ใน patch สี่จุดศูนย์ นะ ก็จะมีแต่ตัวละคร สี่จุดศูนย์ มาเลย เรามาเริ่มกันตัวแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้บอกก่อนนะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ unit เหมือนกันกับคุณนะ แล้วก็ประสบการณ์การเล่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ตัวแรกผมขอไปตัวละครอย่างตัวใน Rift ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างจูฮาบัสนั่นเอง จูฮาบัสเนี่ยผมให้ไปอยู่ใน meta เลยครับ ถึงแม้มันจะโดน nerf มาก็เถอะ ผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นตอนที่มัน buff ซะด้วยซ้ำนะ ผมมาเล่นตอนมัน nerf เนี่ยยังคิดว่ามันเก่งอยู่เลย ตัวละครของมันเนี่ย passive หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบบตีตัวหน้าแล้วไปโดนตัวหลัง หรือเป็น passive ที่มันสามารถที่จะ swap version ได้สอง สองเวอร์ชันแถม damage หลักๆของมันเนี่ยยังตีแรงมากๆอีกด้วย แล้วตัวละครเนี่ยสามารถที่จะหาการันตีไม่ได้หายากเลยครับ วิธีการอะไรเงี้ยคลิปอะไรเงี้ยผมทำสอนไปหมดแล้ว ตัวมันเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งโดยธรรมชาติเป็นได้ มันเป็นตัวเดียวด้วยมั้งที่สามารถเป็น ดี พี เอส ที่แบบโคตรโหดโคตรสุดได้ คือของผมเนี่ยไม่มี Monarch นะ เป็น trait ธรรมดาธรรมดาเนี่ย trait marksman เพิ่มแค่ระยะ ตัวมันตีถึง แปดหมื่น ครับ แปดหมื่น อ่ะ บ้าไปแล้ว อันนี้คือรวม buff หมดแล้วนะ คือเกือบแสนนะครับ แปลว่ามันเนี่ยเกือบจะเป็น Monarch ไกลๆแล้วนะ คืออีกนิดเดียวครับ อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง มันก็จะกลายเป็นแบบมี Monarch โดยที่ไม่มี Monarch ในตัวแล้วนะครับ แล้วหนำซ้ำเนี่ยตัว unit ตัวอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้เอา Monarch มาใช้นะ มันสามารถที่จะวางข้างเคียงเพื่อนร่วมทีม และสามารถ buff ให้เพื่อนร่วมทีมที่มันเป็น unit ของเราเนี่ยได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ damage ก้าวกระโดดหลักหมื่นเลยครับ เวลาตัวละครที่อยู่กับจูฮาบัสเนี่ย แปลว่าตัวละครมันเนี่ยว้าวซ่ามากๆ คือมันเป็นตัวละครที่ควรจะเก็บเอาไว้ครับ แล้วก็เป็น mechanic ใหม่ในเกมด้วยอาการที่มี สอง เวอร์ชันทั้งเป็นได้ทั้ง support แล้วก็เป็นได้คือ support ยังตีแรงเลยอะ support ตีหลัก สองหมื่น กับ สามหมื่น สำหรับผมอะคือมันไม่ธรรมดามากๆนะครับ คือหลายๆตัวเนี่ยมันมันมันข้อเสียของมันก็คือต้องอัพอะไรแต่สุดท้ายเราก็จะอัพเพื่อกันมอนได้อยู่ดี เพราะว่ามันสามารถกันมอนช่วงต้นได้ด้วย แล้ววางแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เอง ตัวมันเก่งมากๆครับสำหรับจูฮาบัสนะ ใครยังไม่หาเนี่ยควรจะหาไว้ เพราะว่ามันการันตีด้วย แล้วก็มันก็ไม่ได้ปั้นยากอะไรขนาดนั้นเป็นตัวละครที่ฟรีแต่เก่งมากๆครับสำหรับจูฮาบัสผมก็ให้ไปเป็นที่ meta เลยยังไงก็ meta ตัวละครตัวต่อมานะครับผมขอย้อนกลับมาเป็นตัวพาสกันบ้างครับสำหรับเดวิดนะเดวิดเนี่ยผมให้อยู่ใน best นะครับผม ทำไมคือเดวิดเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ข้อเสียเดียวเลยคือมันจะต้องอยู่กับลูซี่ครับ ใช่ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นตัวพาสทุกคนตัวพาสเนี่ยมันเป็นตัวหาง่าย สอง คือวางปุ๊บใช้งานได้เลย แล้วเดวิดเนี่ยมันมี Full เอ โอ อี ในช่วงของการอัพด้วย แล้วอัพไม่ได้แพง วางก็ไม่ได้แพง และเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ เมื่อมีลูซี่ แต่กลายกลายเป็นว่าถ้ามันเก่งด้วยตัวมันเองอ่ะ ผมให้มันเป็นยู unit meta เลยนะ แต่มันไม่ได้เก่งได้ด้วยตัวมันเองครับ มันจะต้องมีแฟนของเขา พอมันต้องมีแฟนของเขาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่มือใหม่ควรจะเล่น แล้วผมแค่จะบอกว่าถ้ามีลูซี่เนี่ยขึ้นไปพร้อมกันเลยลูซี่เนี่ยผมให้ไปอยู่ meta เลยครับ เพราะว่ามันเป็น support แบบแท้จริงอ่ะน้องเกิดมาเป็น support จริงๆครับ แล้วหน้าที่ของ support เนี่ยตีหลัก หมื่นแปดพันอ่ะไม่ธรรมดานะ อันนี้คือยังไม่ได้แบบ buff อะไรมากมายไก่กอง stat ก็กากๆเลย หมื่นแปดพัน ตีแรงมากแถมเป็น Full เอ โอ อี เวลาที่เจอตัวละครณปัจจุบันเนี่ยล้าง buff หมดเลย buff พวก ศัตรู enemy อะไรเงี้ยเรียกได้ว่าเกิดมาเป็น support อย่างแท้จริงครับ support ที่มันเป็น support ที่มีพลังในการตีด้วย ล้าง debuff ด้วย แถมอยู่กับแฟนเขาก็เก่งขึ้นไปอีกนะจะสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้ถึง สอง ครั้ง อารมณ์แบบตี หมื่นแปดพันอ่ะพออยู่กับเดวิดอ่ะเดวิดออกไปตีก็ช่วยตีอีกหนึ่งทีก็กลายเป็น หมื่นแปดพัน คูณสองอ่ะแปลว่ามันก็มีความสามารถในการที่จะเป็น sub ดี พี เอส แบบเล็กน้อยมากๆ แต่ผมมองว่าเกิดมาเป็น support จริงๆ ผมเลยให้เป็น meta เลยครับ ตัวละครตัวนี้นะ เพราะว่าประสบการณ์การใช้งานของผมเนี่ย ผมลงไปแบกคนที่ใช้โมนาดเยอะแยะมากมายแล้วกับการลง Rift นะ บางคนเนี่ย proud ในตัวเองมาก ภูมิใจในตัวเองมากว่าตัวเองมีโมนาดประมาณ สามสี่ ตัว ใช่ครับ แต่พอเจอความสามารถของจูฮาบัตไปในในด่านของโหมดใหม่ก็คือ Rift เนี่ย หลายๆคนเนี่ยหลุดถึงกับว่าหลุดปุ๊บแล้วก็ต้องขายตัวมาวางใหม่ หลุดปุ๊บก็ต้องขายตัวมาวางใหม่ พอมีลูซี่เนี่ยยกระดับเลย ตอนนี้คือกลายเป็นว่าลง Rift คนก็จะถามว่าเอ้ยเอาลูซี่มาหรือเปล่าเอาลูซี่มาหรือเปล่ากลายเป็นว่าพูดชื่อน้องเนี่ยพูดให้หนาหูเลย ผมก็เลยมองว่ายังไงก็ต้อง meta อยู่แล้ว แล้วแถมคือเขามา support แฟนเขาอีกเนี่ยก็สุดยอดครับ ยังไงก็ meta นะสองตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยเดวิดเนี่ยอยู่ใน best นะครับ แล้ว สอง ตัวหาง่ายด้วย ตัวหาได้ใช้งานได้จริง แล้วผมก็จะบอกอีก trick หนึ่งนะครับ ก็คือ สอง ตัวเนี้ยสามารถจบทุก content ในเกมได้หากคุณ EVO แล้ว แล้วก็แบบ stat แบบแค่ S เฉยๆ หรือ A อ่ะสามารถจบทุก content ในเกมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอ่า Legend Stage อะไรผมลองเล่นมาหมดแล้วสำหรับ สอง ตัวนี้เอาไปลง Rift ช่วยคนอื่นอะไรเงี้ย คือมันมันจบเลยครับ แค่ สอง ตัวนี้จริงๆนะตอนนี้นะเกมอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปตัวละครตัวอื่นกันบ้างนะครับ กลับมาที่ตัวลับอีกตัวแล้วกันนะครับ อย่างปู่ยามะนะ ปู่ยามะเนี่ยผมทำอวยไปหมดแล้วผมขอให้อยู่หน้าสุดเลยแล้วกัน คือความสามารถมันครบครันจริงๆครับ ข้อเสียเดียวก็คือไม่ immune stun ซึ่งแม่งไม่ได้ส่งผลอะไรกับปู่เลย จริงๆอ่ะไอจูฮาบัตเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอน buff จะเก่งกว่าปู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้คือความสามารถของจูฮาบัตเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้น แต่ความชัดเจนของการเป็นหัวหน้าหรือแกนนำเนี่ยมันยังไม่เท่ากับปู่นะ คือปู่เนี่ยเรียกได้ว่าครบองค์ประกอบอะผมเรียกว่าอูมามิอะเออสำหรับปู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการ burn ไฟ ไม่ว่าการที่จะเป็นกัปตันอย่างแท้จริง กัปตันธาตุไฟแล้วก็ summon ได้ summon ได้ทั้งแบบอ่า damage pure damage ไฟ สามารถที่จะตีติดไฟได้ แล้วก็มี skill อ่า passive release ติดไฟรอบตัวอะไรเงี้ยผมผมว่าผมพูดมาเยอะแล้วในความคิดของผมอะ่ะเป็นอีกข้อเสียหนึ่งคือเวลาไปเล่นอ่ะปู่จะไม่ค่อยได้อ่า เอ็ม วี พี สักเท่าไหร่ครับ เพราะตัว damage เขาอ่ะมันเป็นเหมือนตัวแบบกึ่ง support แต่จริงๆไม่ใช่นะ คือ damage ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาหรือช่วยเหลืออะไรเงี้ยปู่ช่วยแบบช่วยยกระดับในการเล่นร่วมกว่าคนอื่นแบบเยอะมากๆ ผมมองว่าอย่างนี้ ต่อมานะครับจะเป็นตัวละคร support อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างโอริฮิเมะโอริฮิเมะเนี่ยเออจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะผมยังไม่เคยใช้ passive ตัวที่ สอง นะ เห็นเขาบอกว่า bug อยู่ แต่ถ้ามันไม่ได้ bug เนี่ย ผมก็ให้อยู่ในระดับ best นะ support อ่ะ คือสามารถที่จะเคลียร์แบบอ่าวางตัวละครที่ต่ำกว่า สองพัน สองพัน แบบ สองพัน เยนได้เลย อันนี้ก็เป็นความสามารถที่ดี แถมยัง buff ได้แต่มัน buff ได้แค่ตัวเดียวนะ คือมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าเขาสร้างมาเพื่อโอริฮิเมะเป็น support ต้นเกมอ่ะ คือมัน support ทั้งเกมแหละเพิ่ม damage ประมาณเท่าไหร่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าฮารุกะรินอีกนะ แล้วก็เอ่อน้อยกว่าซูบารุด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็คือน้อยกว่าจูฮาบัสแน่นอนจูฮาบัสเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะบ้าไปแล้ว แต่โอริฮิเมะเนี่ยจะสามารถติด gift ให้ตัวละคร หนึ่ง ตัวได้ที่อยู่ในในในวงของเขานะ แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ให้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็จะมี passive ตอน EVO แล้วก็คือวางได้เลยทันทีโดยที่ไม่เสียตังค์กับตัวละครที่ราคาต่ำกว่า สองพัน แปลว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบสามารถกันต้นเกมได้ดีครับ แต่ความสามารถมันมีแค่นั้นอะแต่ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการกันต้นเกม เพราะว่า Anime Vanguard นะปัจจุบันอะหลายๆด่านอะถ้ากันต้นเกมได้เนี่ยก็จะทำให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้น ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจ แต่ choice สำหรับผมเนี่ยมันยังไม่ถึงกับขั้น meta นะ มันไม่ได้ support meta อะไรขนาดนั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ best แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวละครอย่างโยรุจิกันบ้างสาวๆกันบ้างแล้วกันโยรุจิเนี่ยผมให้ meta เลย แต่ไม่ถึงกับ meta พวกตัวพวกนี้นะ มันเป็น meta ระยะหลังนะครับ โยรุจิมีความสามารถตอนที่ผมไปเล่นนะ ความสามารถแปลกมากคือเป็นสายแบบ speed อย่างแท้จริงครับ น่าจะเป็นสาย speed ต้นๆของเกมเลยครับ ที่ถ้ายิ่งตีเร็วเท่าไหร่เนี่ย คือยิ่ง cooldown เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ โยรุจิเนี่ยจะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้น สอง คือเขาเป็นตัวที่มี immune stun นะ ตัวละคร immune stun เนี่ยยังไงก็เก่งอยู่เบื้องต้นอยู่แล้ว สาม คือเป็นตัวละครที่เป็นทั้งต้นเกมได้แล้วก็ท้ายเกมได้ คือมันเป็นตัวต้นเกมได้เพราะว่าตัวมันฮิตเยอะมาก ผมลองไปเล่นใน sandbox แล้วตัวฮิตเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทุกท่า ท่าไหนท่าไหนอ่ะเขาเรียกว่า multi-hit ของเอ่อโยรุจิสูงมากๆครับ คือมันตีทีอ่ะแบบพวกโล่อะไรเงี้ยละลายหมดเลย แล้วอัตราการตีก็คือแบบ damage ไม่ได้แรงมาก แต่อัตราการออกไปตีถี่มากๆครับ แถมยัง stun ได้ด้วย คือ stun ได้ แล้วกรณีของการที่มันออกถี่อย่างเงี้ยมันสามารถ stun ได้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็เพิ่ม damage ในตัวเองได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะนะ คือเยอะมากๆ เยอะกว่า buff ยูอาบัสที่มัน buff แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง แถมตัวละครตัวนี้ไม่ต้อง buff ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือการที่ออกไปตี stun แล้วตีตัวที่มัน stun อยู่ซ้ำเหมือนเดิมโยรุจิจะตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่จะทำให้ stun นั้นหายไปนะ แต่การที่มันตีทีๆอย่างนั้นอ่ะ มันสามารถที่จะเพิ่มติดสถานะ stun แล้วก็ลบล้าง stun แล้วก็ตีแรงขึ้น แบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการ stack stun อยู่เรื่อยๆครับ เป็นเหมือนกับตันท่าสายฟ้าเลยด้วยซ้ำผมมองงี้ไง แล้วก็อยู่กับพวกตัว stun เนี่ย ผมกำลังจะลองทำทีม meta โยรุอิจิอยู่ แต่ว่ามันก็แอบทำยากนิดนึงครับ เพราะว่าตัวละครมันใช้ตัว stun นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ตัวที่ stun เนี่ยมันจะไม่ได้ตีแรงมากขนาดนั้น แต่ตอนนี้ทีมของทีมแบบคนที่ชอบแบบเกี่ยวกับอ่า mini stun หรือ stun เล็กๆ อะไรเงี้ยโยรุจิก็มาเป็นตัวละครที่มันเป็น main ดี พี เอส ถ้าปั้นดีๆ อวยดีๆ แล้วก็รักน้องมากๆเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ทีมเนี่ยน่าจะเก่งมากๆ หากมี trait ดีๆ นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับโยรุจิผมให้ไว้เป็นที่ meta แล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ต้องเป็น meta แต่เป็น meta ทีม stun นะ ไปอยู่กับทีมอื่นก็อาจจะเฉยๆ อะไรอย่างนั้นไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างอูริวแล้วกันนะ ไอ้ชายหนุ่ม passive สุดแปลกนะครับ อูริวเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมว้าวมากๆกับ passive นะ แต่พอเล่นจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงเลยอ่ะผมให้อยู่ระดับแค่กู๊ดนะครับ คือความสามารถมันไม่ได้ผ่านอะไรได้มากขนาดนั้น หากคุณไม่ได้ปั้นแล้วก็รักมันจริงๆอ่ะลองเล่นมาแล้วความสามารถแปลกครับ แต่มันกลายเป็นว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือ ถ้าข้อเสียของเอ่อโอริวเลยก็คือ ตัวมัน damage น้อยแบบน้อยแบบน้อยกระจิตลิดอ่ะกระจิตลิดจริง ๆ ครับ แล้วการที่มันตีทั้ง map เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าไปเล่นกับทีมอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งยากคุณจะต้องเดินไปวางมันไกลๆหรืออะไรเงี้ยเงื่อนไขในการเล่นอะไรเงี้ยมันแปลกดีแต่ถามว่ามันแย่ไหมผมมองว่ามันไม่ได้แย่นะครับ มันเป็นตัวละครที่ trait ดีๆเนี่ยจะเก่งได้ คือถ้า trait ดีๆ มันก็อาจจะขึ้นไปอยู่ meta ได้เลยหรือ the best ได้เลยก็แล้วแต่ stat ของมันด้วย แต่เบื้องต้นแล้วผมให้กู๊ดก่อนกับตัวเทียว pure ๆของมันอะคือตัวเปล่าเร่าเปื่อยเนี่ยมันไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลยครับ เออ เป็นความสามารถที่แปลกมากแล้วก็เท่มากๆแค่นั้นเอง แถมไอ้ความสามารถที่ได้รับ debuff เนี่ย คือตัวละครในการที่จะมา buff debuff ของมันอ่ะน้อย และการที่มันจะได้รับ debuff จริงๆอ่ะมันโดนยาก เพราะว่าเราต้องวางไกลๆ พอวางไกลๆแล้วมอนส่วนใหญ่มันจะยังไม่เจอ unit พอยังไม่เจอ unit อ่ะมันจะไม่ได้ทำ debuff ใส่อูริวสักเท่าไหร่ พออูริวอยากได้ debuff เนี่ยไปวางตัวมันที่เส้นอ่ะมันก็จะต้องเสียเวลาในการที่เฮ้ยในวงของมันอ่ะถ้ามันยังไม่ได้ตีอ่ะ มันก็จะเอ่อเรียกได้ว่ามันก็จะไม่ได้ตีคนแถวไอไอพวก unit ที่เดินออกมาหรือศัตรูที่เดินออกมาจากจุด spawn นะครับ ก็คือจุดเกิดอ่ะมันมันเงื่อนไขมันเล่น มันเล่นยากนิดนึง แล้วตัว damage ถ้ามันแรงกว่านี้นิดนึง ถ้ามันได้รับการ buff นะ ผมบอกเลยมันเก่ง แต่มันมันมันยังเบามากอยู่ครับ แล้วก็ค่าอัพของมันอ่ะไม่ถูกนะ ผมลองเล่นแล้ว แล้วก็แบบปั๊มเงินปกติเลย ค่าอัพมันไม่ถูกนะครับ คือน่าจะแพงกว่าหลายๆตัวที่เป็น meta นะ ตอนนี้จะด้วยซ้ำนะ ก็เลยมองว่าอูริวอยู่ในระดับกู๊ดเฉยๆ แต่ถ้าคนที่ได้ buff ดีๆ หรืออะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกมาอาจจะไปอยู่ใน best หรือ meta ได้เลยนะครับ อ่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครอูริวนะ น่าจะเป็นกู๊ดตัวแรกของ patch สี่นะครับผม ตัวละครตัวต่อมานะครับผมขออนุญาตไปที่ไม่มั่นใจแล้วกัน ตัวนี้ในต่างชาติหรือ community เนี่ยผมก็ไปฟังมานะ เป็นตัวละครที่เขาบอกว่ามันเป็น support ใน meta summon ซึ่งผมว่ามองว่า meta summon เนี่ยในความรู้สึกที่ผมฟังมาแล้วก็ไม่ได้ลองใช้จริงนะ ผมมองว่ากาเซลเนี่ยอาจจะเป็นตัวละคร best ได้นะ คือมันเหมือนเป็น support อ่าทีม summon อ่ะแล้วผมว่าทีม summon ตอนนี้เก่งมันมีทั้งปู่ แล้วก็จะมีอ่าตัวละครอย่างลิลี่ใน patch Fate ที่สามารถ summon berserker แบบบ้าคลั่งออกมาได้ แล้วก็ตัวกาเซลเนี่ยสามารถ summon ได้เหมือนกัน กลายเป็นว่าทีม summon เนี่ยอาจจะโคตรเก่งเลยก็ได้ แต่ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะผมยังไม่เคยเล่น อย่างที่บอกครับการจัด tier list ของผมนะ ถ้าผมไม่เคยเล่นผมก็ไม่กล้าพูดว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะ ผมก็เลยให้อยู่ไม่มั่นใจแล้วกัน แต่ถ้าความคิดของผมนะ ผมว่าเล่นทีม summon ตอนนี้น่าจะไม่ได้ทำ damage ได้สูงขนาดนั้น แต่อาจจะช่วยเหลือเพื่อนได้ง่ายแล้วตัวละครที่หลุดไปยังไงก็ตายอ่ะก็อาจจะอยู่ใน tier ของ best ต้นๆเลยก็ได้มั้งอะไรอย่างนั้นนะครับ น่าจะเป็น meta support สำหรับการ buff ความสามารถของพวก summon ต่างๆนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกาเซลเนาะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ต่อมานะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะ แล้วก็ passive เนี่ยมันว้าวซ่ามาก ผมให้อยู่ที่ best เลยครับสำหรับอุราฮาระนะ คืออุราฮาระเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะใน patch patch นี้นะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นทีมเลือดออกทีมเลือดออกมันโดน nerf เยอะครับ แล้วก็ความสามารถในการเล่นของมันอ่ะยังไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ถึงแม้ในในเกมตอนนี้จะมีตัวละครที่เลือดออกเยอะขนาดนั้น แต่ส่วนใหญ่ตัวละครที่ตีเลือดออก มันจะเป็นพวกตัวละคร early มากกว่า แล้วอย่างถ้าไปอยู่กับอารูคาอะไรเงี้ยอารูคาความสามารถมันก็เก่งจริง แต่กว่ามันจะอัพเต็มอะทุกคนในในในด่านธรรมดา มันต้องไปเล่นพวกด่าน ไอ เอ็น เอฟ ด่าน ยี่สิบ wave หรือ สามสิบ wave ขึ้นไป ด่าน สิบห้า wave เนี่ยเรียกได้ว่าอ่าอารูคาไม่เคยอัพเต็มเลยนะครับ อัพเต็มแล้วก็ไม่ได้แบกอะไรได้มากมายขนาดนั้น แต่ตอนนี้ไอตัวละครที่ผมให้ best เนี่ย เพราะว่าอุราฮาระเนี่ยมันมาช่วยเติมความสามารถทั้ง สอง แบบเลยนะ ทั้งทีมติดเลือดออกแล้วก็ทีมธรรมดาด้วย ใครบางคนอาจจะยังไม่เคยเล่นเขานะ คือความสามารถของเขาเนี่ยเขาสามารถ stun ได้แบบว่าโยรุจิเลย แล้วความสามารถจริงๆเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครที่ติดแผล คือเขาสามารถทำแบบเลือดออกได้ แล้วก็หนำซ้ำคือสามารถที่จะทำให้ตัวละครมันเลือดออกเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่มันมีแผลแทนได้ด้วย พอมันมีแผลเนี่ยตัวละคร unit อื่นๆที่เราลงไปข้างๆ หรือว่าโจมตีติดเป็นแผลเนี่ยจะทำ damage เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีเหตุผลเลยก็คือ จะตีแล้ว damage ตัวนั้นจะโดนแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะเป็นอารมณ์แบบตัวไปติด debuff มากกว่า มันไม่ใช่ตัวละครที่มา buff แบบให้เห็นได้ชัดแบบเห็นตัวเลขเลย แต่ความสามารถของมันเนี่ย มันจะตีแรงขึ้นนะสำหรับตัวละครที่เป็นแผลด้วยความสามารถของอุราระ ผมเลยมองว่ามันเป็นตัวละครที่ best อยู่นะ คือจริงๆอาจจะเป็น meta เลยก็ได้ ถ้าทุกคนแบบเอาไปเล่นดีๆ แต่ผมยังไม่มั่นใจขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมองว่าอาจจะให้ไว้ best ดีกว่าให้ best แบบหน้าเดวิดจะเลยจะด้วยซ้ำเป็นตัว support แบบ sub ดี พี เอส ที่เก่งอีกตัวหนึ่งเลย และความหลากหลายมันสูงก็คือมันสามารถอยู่ได้ทั้งสองทีมเลยไง ไอ้สองทีมที่ผมบอกเนี่ย เวลาที่มันตีติดเลือดออกเนี่ย มันไปหยุด regen ได้ถูกไหม แล้วการที่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในทีมเลือดออกเนี่ย มันไปอยู่ทีมธรรมดา มันเป็น support ที่ ตัด regen ได้ แล้วก็ทำเป็นแผลได้ทำให้ unit ของคุณเนี่ยฆ่ามอนได้ง่ายขึ้น เออ เนี่ย ทุกคนลองไปเล่นดูว่าอุราฮาระเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอุราฮาระนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น sub ดี พี เอส ที่สุดยอดมากๆสำหรับผมนะครับ ในความคิดผมละกัน โอเค ตัวละครตัวต่อมานะครับ ผมขอพูดเลยแล้วกัน ผมมาพูดหลังๆ ว่าผมไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับไอเซนนะไอเซนผมให้อยู่แค่ best แล้วกันนะครับ แล้วความสามารถของไอเซนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะให้อยู่ใน best ด้านหน้านะ ไม่ได้ติด meta นะสำหรับผมอะและใน Anime Vanguard Wiki เนี่ยเขาให้ไอเซนอยู่ที่ meta นะ ผมมองว่าไอเซนไม่ได้อยู่ที่ meta ครับ คือเนื่องจากอย่างแรกเลยการได้รับมันมาเนี่ย คุณต้อง evo พวกตัวละครในแผนเนี้ยพวกตัวละครจาก Bleach สามตัว เสียทรัพยากรเยอะมาก แล้วผมมา evo แล้ว บอกได้เลยว่าโคตรเปลือง เปลืองจริงๆ แล้วอัตราการใช้งานเนี่ย ถ้าไม่ได้อวยไม่มีโมนาดเนี่ย ตัวละครไม่เก่งเลย ไม่เก่งจริงๆ แล้วก็อัตราการตีเนี่ยช้ามาก cooldown สิบเอ็ด วิอ่ะ แล้วความสามารถของมันที่มาบอกว่าลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หากลดเลือดบ้าน อ่ะ ลดเลือดบ้านลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จาก สิบเอ็ด วิอ่ะ ถ้าอ่า stat มันไม่สวยจริงๆอ่ะ ตัวมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยครับ จริงๆ แล้วความสามารถดับเบิลแปดสิบเอ็ด ของมันก็คือไอความสามารถในการกันมอนอ่ะ ผมว่าไปเอาเอาเอาไอเซนออกแล้วไปใส่ลูซี่ให้ดีกว่า หรือแบบเอาไอเซนออกแล้วไปใส่พวกแบบเขาโคไดอะไรเงี้ยยังคุ้มกว่า คือไอ้ดาโบของมันอ่ะมันกันไม่ได้นานนะครับแป๊บเดียวเอง มันกันแป๊บเดียวเอง แล้ว cooldown นานโคตร อัพแพงมากไอเซนนี่อัพแพงมาก ผมเลยมองว่าตัวละครลับของมันเนี่ยจะให้ไปอยู่ในกู๊ดมันก็เกินเหตุไปนิดนึง แต่ความสามารถของมันอ่ะ มันจะต้องพึ่ง trade นิดนึงครับ แล้วก็ตัวละครมันเนี่ยจะต้องไปพึ่งพวกตัวละครลดเลือดบ้าน คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เป็น passive ที่น่าสนใจเลยก็คือ เวลาที่มอนเข้าบ้านหรือเลือดบ้านลดอ่ะ มันจะมีความสามารถคือใน reverse เวลาก็คือแบบทำให้มอนมันเดินย้อนกลับมา อันนี้ความสามารถมันเจ๋งดี แต่หากมันไม่มีอิจิโกะ หรือมันไม่มีตัวละครอย่างซากุระเนี่ย ความสามารถเนี้ยไม่ได้ใช้เลยครับ ถ้าไม่มีไปตัวไม่มีตัวละครที่ไปลดเลือดบ้านให้ไอเซนเนี่ยจะไม่ได้ใช้ความสามารถนี้เลย แล้วก็ cooldown มันจะไม่ได้ลดด้วย เงื่อนไขมันใช้ยากมาก แล้วก็จะต้องมีตัวละครพ่วงท้าย คือมันไม่ได้เป็นกัปตันใคร มันไม่เหมือนตัวที่ผมบอกเป็น meta คือมันยืนอยู่จุดสูงสุด แต่ไอเซนเนี่ยมันต้องไปพ่วงท้ายหรือไปไปเกาะบารมีการลดเลือดของคนอื่น แล้ว damage เบื้องต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงเท่ากับพวกตัวละครอย่างที่ผมบอกนะ เออ ผมเลยมองว่าไอเซนเนี่ย โอ้โห เปลืองทรัพยากร ความสามารถก็มีตัวอื่นทดแทนได้ ไป slow ไปนู่นไปนี่ไม่ต้องใช้ดาโบก็ได้จริงๆ ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แล้ว damage ที่เป็น full เอ โอ อี ของมันอะตีช้ามาก กว้างจริงแต่ตีช้ามาก แล้วแล้วไม่ได้ตีติดสถานะใดๆเลย เป็นฮิตอย่างเดียว ฮิตเดียวด้วย เป็นมังกรแบบว้าแล้วก็ ปึ้มลงมาแค่นั้นฮิตเดียว เบาๆเลย กลายเป็นว่าถ้าตัวมันเนี่ยไม่มีโมนาดเนี่ย มันไม่เก่งเท่าไหร่ครับ แล้วจริงๆมันตัวอื่นเนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ย ปู่ยามะหรือจูฮาบัตอะไรเงี้ย มีโมนาดก็ยังเก่งกว่าไอเซนนะ ผมมองอย่างนั้นนะ ผมก็เลยมองว่าจริงๆก็ให้มันเป็นตัวที่แบบไหนๆก็ทำมาแล้ว แล้วก็ ตัวมันก็เก่งระดับหนึ่งอ่ะ ผมก็ให้อยู่ระดับ best แล้วกันนะครับ ยังไงมันก็เป็นตัวรับที่ทำได้ยากอ่ะ แล้วก็ cosmetic มันสวยครับ ก็อยู่ best ไปแล้วกันนะ เออ ก็มันก็ยังเก่งกว่าพวกตัวละครตัวอื่นๆแบบธรรมดาธรรมดาแล้วกัน ตัวละครตัวต่อมาครับอิจิโกะซาเวียนะ เอออิจิโกะเนี่ย ตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันไม่เก่ง แต่ผมผมไปใช้จริง ๆ แล้วอ่ะ มันก็มันมันก็เฉยๆ นะอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละคร best แล้วกันนะครับ คือมันไม่ได้ถึงกับ meta ขนาดนั้น บางคนอาจจะมองว่ามันเป็น meta ดี พี เอส คือ ตัวมันเหมือนกันคล้ายๆตัวอื่นครับ ถ้าถ้าไม่พูดถึงโมนาดเลยเนี่ย ตัวมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ วางถูกก็จริง แต่ Early Game หรือว่าตอนต้นเกมอ่ะมันไม่ได้เคลียร์มอนได้นะ ตีฮิตเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้เคลียร์มอนได้ด้วย ตีเบา ตีเบาโคตร ตีเบาโคตรหากไม่ได้ลด แต่การที่คุณจะใช้ความสามารถ skill กดของมันอ่ะ horn ของมันอ่ะ คุณต้องอัพให้มันเต็มก่อน พอเต็มปุ๊บอ่ะ คุณถึงกด skill skill กดลดเลือดสต็อกบ้านแล้วตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถึงจะคุ้ม คืออิจิโกะเนี่ย หากคุณได้อะไร หากคุณได้โมนาดเนี่ย ตัวละครสามารถตี ห้าแสนได้นะ สูงสุดความสามารถของมันคือตี ห้าแสน แต่ตีแค่ครั้งเดียวนะ ห้าแสนเดียว ก็คือมันทำได้แค่ ห้าแสน แค่แบบประมาณแบบ เกมหนึ่งโดยรวมแล้วมันสามารถทำ damage กับการที่กด skill กดที่มี Monarch ได้ประมาณล้านหนึ่งครับ ล้านหนึ่งถือว่าเบาไหมผมว่าเบานะไม่ได้แรงนะ กับการที่แบบโอ้โหถ้ากดแล้วห้าแสนทั้งเกมเนี่ยแม่งคือแม่งจะแบบโอ้โหแม่งชนะแบบทะลุหลุดโลกไปเลยแต่มันแค่นี้เองครับมันกลายเป็นตัวละครที่เอาไว้ผมมองว่าเอาไว้ฆ่าบอสเฉยๆเป็นเหมือน boss killer อีกตัวครับอิจิโกะนะแต่ต้องแลกกับเลือดบ้าน ก็เลยมองว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ถึงกับกู๊ดนะคือถ้ามันไม่มีความสามารถของไอไอการที่แบบฆ่าบอสได้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ผมมองว่ามันมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมันเป็นตัวหนึ่งปัญญาอ่อนเลยอะแต่ถ้าเออถ้าไอความสามารถนี้มันมาเคลียร์บอสได้เวลาเคลียร์มอนหลุดอะไรเงี้ยก็ ตีผมของผมอิจิโกะจะไม่มี Monarch เนาะอิจิโกะผมจะตีประมาณสามเกือบประมาณสี่แสน ประมาณสี่แสนนะครับอัพเต็มสามตัวแล้วกด skill ไอ horn ของมันไอ skill เขาของมันอะจะตีประมาณโดยรวมโดยรวมแล้วเนี่ยตีบอสหรือเคลียร์มอนอะไรเงี้ยก็สี่แสนหนึ่งฮิตครับเฮ้ยไม่ใช่มันจะแสนแสนกว่าประมาณสามตัวก็ประมาณสามฮิต แล้วก็อัพมันให้เต็มอะไรเงี้ยคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ไม่คุ้ม แล้วก็ตัวละครมันก็ไม่ได้เป็นกัปตันอะไรไม่ได้ไปช่วย buff ช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยเพิ่มความสามารถอะไรขนาดนั้นก็มองว่าเป็นเหมือนตัวละครกดใช้แล้วทิ้งอะไรเงี้ย ก็ ผมให้อยู่ประมาณ อ่าจริงๆผมผมให้แบบกากกว่ากว่ากว่าเดวิดจะด้วยซ้ำนะเออเพราะว่าจริงๆเดวิดมันไม่ต้องมากด skill ไม่ต้องมา เพิ่มความสามารถอะไรมันก็ฆ่าบอสได้แต่ตัวนี้คือมันอาจจะฆ่าเร็วกว่าแต่ความสามารถมันมีแค่นั้นแหละครับสำหรับอิจิโกะเนาะก็ ก็ จริงๆอยากให้แค่กู๊ดเลยด้วยซ้ำ เออผมให้มันกู๊ดแล้วกันเพราะว่ามันมีความมันมันมี killer boss ตัวอื่นเยอะแยะไม่ต้องเล่นอิจิโกะก็ได้ผมมองอย่างนั้นนะนะแล้วปัจจุบันน่ะลองถามหน่อยใครใช้อิจิโกะจริงๆจังๆบ้างหากไม่ได้แบบ trade เวอร์ๆก็ไม่ค่อยมีแล้วเท่าไหร่ นะครับ ต่อมานะครับเคมปาจินะเคมปาจิผมให้อยู่ที่หน้าลูซี่เลยครับเคมปาจิตอนนี้สำหรับผมคือเก่งมากคือตัวแม่ง slow ได้แล้วมันสามารถไปทำทีม slow เหมือนใส่คอโคไดเข้าไปได้ด้วยแม่งจะ slow ประมาณแบบโหหกหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมอนเดินไม่ได้ คือเรียกว่า stack slow กันแบบบ้าคลั่งนะแล้วหนำซ้ำเนี่ยตัวละครของมันเนี่ยข้อเสียก็คืออีโวยากนิดนึงเก็บตรง stack ยากนิดนึงครับแต่ถ้าหากคุณเนี่ยปั้นมันดีๆแม่งเก่งเป็นบ้า แล้วนี่ยังไม่รวมว่ามันได้โมโนโมนาดอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ได้รวมนะครับ เออแล้วไอการที่ความสามารถของมัน stun แล้วขู่ไอช่วงที่ขู่มันเหมือนการทำ damage ด้วยกลายเป็นว่าไอไอเรื่องของการ stun ของมันอ่ะไม่ได้ส่งผลอะไรกับมันมากมายขนาดนั้น มันเหมือนอารมณ์แบบว่าตัวมัน stun แค่วิสองวิเองแล้วสามสมมติว่าอ่า cooldown อ่า cooldown การโจมตีของเคมบาจิผมอยู่ที่ห้ามันจะโดน stun ห้าวิแต่ถ้า มันโดน stun เนี่ย มันโดน stun ประมาณ สาม วิครับ เอ้ยสามวิอ่ะสามวิคือมันทำ damage เพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ full AOE แล้วก็ slow อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่ไออีก สอง วินาทีอ่ะ มันก็เป็นแค่แบบมันยืนมึน แล้วมันก็กลับมาตีปกติ สาม ครั้งแบบแรงๆเลย หลังจากนั้นก็คือไปเพิ่ม damage เหมือนเดิม มันก็จะวน loop อยู่อย่างเงี้ย แล้ว loop ของมันโหดมาก ผมเลยมองว่าเคมาจิเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าปั้นให้มันนะ ถ้าตั้งใจกับมันจริงๆนะ ตัวมันเก่งเป็นบ้า เก่งจริงๆ คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าแบบเก่งมากๆ เพราะ loop ของมันอะ loop stun ตัวเอง ตีแรง loop stun ตัวเองตี สาม ครั้ง loop stun ตัวเองตี สาม ครั้งเนี่ยเก่งมากนะ คือไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งเลยอะแล้วไม่ต้องกลัวว่ามอนมันจะหลุดเลยเว้ย ถ้าคุณวาง unit ตัวอื่นข้างเคียงอะมันจะช่วยเสริม damage เคมาจิได้เรื่อยๆ เพราะว่าตอนที่มัน stun แค่ สอง วินาทีอะเออ แล้วคุณคิดดูถ้าคุณได้ blitz หรือคุณทำแบบ เอ่อ พวกแบบ godly อะไรของมันอะไอไอ stat ของความเร็วของมันอะโอ้โหแม่งแทบจะไม่ stun เลยครับหนำซ้ำคือมันเอาไว้ combo กับฟูบุกิได้ด้วยฟูบุกิเนี่ยมันจะลด cooldown ความเร็วโจมตีให้เคมาจิหนำซ้ำคือมันสามารถล้าง stun ให้เคมาจิได้ทันทีด้วยซ้ำเออ ผมมองว่ามันเป็น combo ที่แบบโคตรจะ crazy อ่ะโคตรจะบ้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับ tier list ทั้งหมดนะครับที่ผมเล่นมาสำหรับคนที่มีความรู้เกี่ยวกับกาเซล หรือคนที่เล่น meta summon อยู่เนี่ย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ ให้ความรู้คนอื่นเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกผมยังไม่เคยเล่นเจ้าตัวตัวนี้เลย แต่ที่เหลือเนี่ยผมก็เล่นมาบ้างแล้ว เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ tier list ตัวนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ หรือใครจะจัด tier list เป็นของตัวเองเลยก็สามารถพิมพ์มาข้างล่างเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันชอบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ฉันให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับ ZNOOZE นะ วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย